สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมในเรื่องแกลบดำครับ แกลบดำเวลาเราซื้อมาใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ครับ แกลบดำถ้าเกิดว่าเราซื้อมาใหม่ๆเราใส่ไปที่ต้นพืชหรือผสมดินในการปลูกต้นพืชนะครับจะทำให้ต้นพืชของเราเหี่ยวเฉาเพราะอะไรครับเพราะว่าในแกลบดำเมื่อเวลาลงดินหรือผสมในดินในการปลูกต้นพืชจะเกิดความร้อนและเกิดก๊าซหรือแก๊สนะครับจะส่งผลเสียให้ต้นพืชของเราและรากของต้นพืชของเราเสียหายและต้นพืชของเราก็จะเหี่ยวเฉาและถึงตายได้ครับในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากแกลบดำเราจะต้องนำไปล้างและทำการหมักไว้หนึ่งคืนนะครับในการหมักแกลบดำแค่หนึ่งคืนกลับจะทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตงอกงามและทำให้ดินร่วนซุยด้วยครับแกลบดำมีประโยชน์มากนะครับแต่เราจะต้องทำการหมักกันก่อนครับ ในการใช้แกลบดำกับต้นพืชส่วนมากเราจะใช้กับต้นพืชที่เป็นไม้กระถางเพราะว่าเหมาะแก่การปักชำมากเลยครับเพราะว่าแกลบดำจะช่วยอุ้มน้ำและทำให้ดินร่วนซุยด้วยครับในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากแกลบดำเราจะทำแบบนี้เลยครับเราจะต้องทำการหมักแกลบดำก่อนนะครับเราจะเทลงใส่ภาชนะเลยครับ เมื่อเราเท แกลบดำลงภาชนะของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำน้ำลงไปใส่เลยครับน้ำเปล่านี่แหละครับ เราจะเทน้ำนะครับน้ำเปล่าให้ท่วมแกลบดำเลยครับ แล้วเรานำไม้ลงไปคนเลยครับ เมื่อเราคนจนทั่วแล้วนะครับเราจะเห็นสิ่งไหนครับเราจะเห็นฟองแบบนี้ครับเนี่ย ฟองแบบนี้นะครับไม่เป็นประโยชน์ต่อต้นพืชเลยครับเพราะว่าฟองแบบนี้เมื่อเราผสมแกลบดำลงดินแล้วนะครับหรือว่าผสมลงดินในการปลูกต้นไม้ฟองแบบนี้เมื่อเราลดน้ำตามลงไปนะครับจะเกิดฟองแบบนี้ใต้พื้นดินฟองแบบนี้จะเกิดก๊าซและแก๊สนะครับทำให้เกิดความร้อนกับต้นพืชของเราทำให้รากของต้นพืชและต้นพืชเราเสียหายแล้วก็ถึงตายได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำจัดฟองออกให้หมดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการถ่ายน้ำลงไปเลยครับ เราจะทำแบบนี้นะครับประมาณสองเที่ยวถึงสามเที่ยวนะครับเพราะว่าเราจะนำฟองออกให้หมดเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทน้ำลงไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วเราก็ทำการคนอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ฟองเริ่มน้อยลงแล้วครับ เราจะทำแบบนี้นะครับเราจะทำการถ่ายน้ำสองเที่ยวถึงสามเที่ยวนะครับ แล้วเราก็ทำการเทน้ำทิ้งอีกรอบหนึ่งครับ แล้วเราก็ทำการเติมน้ำไปเห็นไหมครับเนี่ยฟองหมดแล้วครับ เติมน้ำลงไปเลยครับ เราจะทำการหมักแกบดำก่อนที่จะนำมาปลูกต้นพืชนะครับเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวหลังจากผ่านไปหนึ่งคืนเราจะกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะครับเรากลับมาดูแกบดำที่เราทำการหมักไว้นี่ครับเดี๋ยวผมจะเทน้ำออกครับ เห็นไหมครับเนี่ยน้ำใสๆเลยครับ ตอนแรกๆที่เราถ่ายไปนะครับเมื่อวานนี้ครับเป็นน้ำขุ่นๆตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วครับแกบดำของเราใช้ได้แล้วครับในการปลูกต้นพืชและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้แกบดำของเราในการบำรุงต้นพืชหรือว่าใส่ผสมกับต้นพืชเพื่อให้ดินร่วนซุยและในการบำรุงต้นพืชแบบนี้นะครับใช้ได้ดีสำหรับแกบดำครับ แกบแบบนี้มีประโยชน์แล้วครับแต่ถ้ายังไม่ทำการหมักนะครับแกบดำเป็นโทษแน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel กับผมในการหมักแกบดำให้เป็นแกบในการบำรุงต้นพืชให้พืชได้ประโยชน์สูงสุดจากแกบดำนะครับทำแบบนี้ได้ผลแน่นอนพืชของเราจะเจริญงอกงามเติบโตเร็วติดผลไวด้วยครับ